เก็บผักละนำยายแววด้วยจ้า สวัสดีค่ะ เพียสิได้เก็บผักขาจนนอนหลับแล้วสั่น ไปแกง เนาะ ไปหยอดงามๆ พุ่นเลย แกงผักละ ใส่อีหยังกะลำหมดอะ มันนัว ผักละหรือผักขา งาม ตัดอ่อนๆ เลย ยอด ต้องสรรหาปลูกหลายให้กินบ่ทัน ปลูกแค่แปลงเดียว เหลือกินนะ กินทั้งปีเลย กินทั้งปีค่ะ ยอดงามขนาด เนาะ มีสองยอดเลย เดี๋ยวเราสิมาแกงผักละก่อนนะจ๊ะ น้ำพริก ใส่น้ำพริกลงไปเลย น้ำพริกแกงทั่วไปนะจ๊ะ พริกแกงป่านะ กับใส่ซุปก้อน ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ง่ายๆ เนาะ แกงผักละ ง่ายๆ แต่อร่อย ใส่ผงชูรสลงไปเลยจ้ะ ใส่น้ำแกงเรียบร้อยแล้ว ใส่ปลาย่างลงไปเลย ปลาย่างยายแววล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ตัวเดียวพอ <laughs> ตัวใหญ่ละ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวปลาสุกก็ใส่ผักขาเรียบร้อยเลยจ้ะ แค่นี้ละจ้ะ ปลาสุกแล้วจ้ะ ปลาสุกแล้ว เปื่อยแล้ว ใส่ผักขาลงไปเลยจ้ะ ลองแซ่บ ผักเก็บมา กลิ่นมาแล้วค่ะ กลิ่นแรงมาก อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อีกเมนูหนึ่งจ้ะ เอาจารย์มาผัดแตงกันแล้ว เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้เอาแต่ง่ายๆ ก็พอ หมูสามชั้นค่ะ ง่าย รอหมูสุกจ้ะ หมูสุกแล้วจ้ะ อันนี้เป็นหมูสไลด์ นี่จะเป็นสีเนี่ย หมูสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ แล้วก็ดีลงไป ผงชูรสจ้ะ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ใส่มักอันใดก็ใส่อันนั้นเลยจ้ะ ใส่หมากแตงลงไปเลยจ้ะ นี่หมากแตง นี่มะเขือส้ม นี่หมากพริก ง่ายแต่อร่อย สุดท้ายก็จะใส่น้ำมันหอยจ้ะ น้ำมันหอยเลยนะ จะใส่สุดท้าย แกงเลยว่าบ่มักผัดเละเด้อจ้ะ แค่นี้ก็น่ากินแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ กินข้าวนำยายแวว แกงผักขะใส่ปลาคอย่างจ้ะ หรือว่าปลาช่อนใส่ผักชะอมจ้า ผัดแตงกวา ก็จะมีหมูยอนำนะจ๊ะ มาค่ะ กินนำกันแซ่บๆ อาหารบ้านๆ มาจ้ะ กินข้าวนำกันแซ่บๆ ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน พี่น้องเอ้ย
เอาหมูจางวางให้ดี
แกงปลาใส่ผักละ
ปลาวาง
หมูยอ หมูยอ ห่อใบตองจ้ะ เมื่อวานเมื่อก่อนเบิ่งคลิป พยาบาลฟินแลนด์ 2-3-4 มื้อแล้วล่ะ พามา เอารถไปคืนเนาะ เอาใจซอยเพิ่น อยู่ข้างผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวแล้ว เอาไข่บางมันเลย จ้ะ แกงปลา แกงปลาข่อย่าง ใส่ผักขาจ้ะ น้ำก่อน ผัด แกงผักขานี่มันนัวเนาะ มันแซ่บนั่น มันนะคะ เอฟซี มันค่ะ ครับ กินให้ละมันฮ้อน โอ้ แซ่บ นัว เข้มข้น คลิปนี้ยายแววขอลาที่นี้กันจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย